<laughs> ครับสวัสดีครับ พบกับผมทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่ เก้าแล้วครับ มาต่อนกครับ มา ยามเช้าครับเบิ่งสภาพไม้ครับ ไหว มีนกอยู่ครับ ว่าสิเอาพะเนียดขึ้นคือบ่มีหมอง เบิ่งแล้วทำเลคือบ่อันนี้ปานใด กะสิเอานกดินขึ้นนะครับ เอา ลุ้นบ่ครับอาจารย์เป็นจังใด เจ้ามือนี่ ฮะ ลุ้นบ่ครับมันสิสวย ก่อนเฮ็ดงานแดดออกไวล่ะ น้ำหมอกแห้งครับช่วงนี้ เบิดหมอกก็แม่นแดดโลด ยังเศร้าๆอยู่เด้อ แดดแห้งล่ะ เอาลุ้นเบิ่งครับอาจารย์เป็นจังใดครับลุ้นเบิ่งครับ เอาเร็ว เรียบร้อยครับ โลกกัดให้อีกแล้ว สาย อย่างนี้ขึ้นนะ มาเด็กผู้หญิง ก็เรียบร้อยครับ อังโลจัดให้อีกละ ไม้ฝายไม้ส้นประธานนะครับ มาแบบดุๆ สิลงมาเทื่อนึงแล้ว รถซาเล้งมา เขาเจ้ามาสวน ไข่ลายตรงนี้ ตรงนี้ก็แป๊บเดียวครับ กลับมาคือเก่าครับ เอา เรียบร้อย เจ้าอังโล กับ 19 ลักสร้างนัด เอา มาตรฐาน เป็นจังใด ติดใส เอ้า <laughs> อังโล อังโล เบิ่ง ผมเบิ่งกล้องก่อน เอา เบิ่งกล้องตัวนี้กันนะ เป็นจังใด คราวเดียวครับ เอ้า มีหลักฐานอยู่ติ 7 นาที เอา มาตรฐานครับ เจ้าอังโล <laughs> เริ่มเล่น ฟอร์มเริ่มขึ้นมาแล้วครับ ออกมื้อแรกบ่ปานใด นี่ละ เสียงกลาง นี่คารมเด้อครับนกตัวนี้ จอดฟังอยู่ดนอยู่ เพิ่นขันอยู่จังดนล่ะครับ จัง เทื่อผมสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เทื่อสิลง รถผมจอดอยู่ฝั่งนั้นน่ะ มันข้ามฝั่งมา เอ้า มีคารมอยู่ครับ ตัวนี้ แต้มแรก แต้มแรก มื้อนี้ อังโล พอแต่ออกมื้อวานนี่ ออกมื้อวานนี่ก็ได้สอง นกดินกะง่ายอยู่ครับ เพราะช่วงนี้มันนกพะเนียดนี่เริ่มเหนียวเริ่มหยังแล้วนะครับ กะเอานกดินออกมาเล่นครับ เอา จวดจาดคือเขา จางโล <laughs> กะ มัน เปลี่ยนแบบเบิ่งครับ เป็นจั่งใด เล่นแต่นกพะเนียดหลาย เปลี่ยนแนวนำ เอาเข้าผสมอยู่ เป็นปี เป็นปี 2 ปีพุ้นละ อังโล ได้ลูกมาว่าสิเก็บไว้เล่นตัวใดก็มีผู้มาแบ่ง แบ่งก็แบ่งไป ตัวของเล่น ปันกันเล่นตัว ว่าสิเอาลูกเพิ่นไปเล่นตัวใดก็พอขันพอเล่นได้ อาจารย์เพิ่นก็ขอแบ่ง ขอแบ่งก็แบ่งให้ครับ บ่ได้ยาก <laughs> เว้าถืกกัน <laughs> เว้าถืกกันแล้วก็ปะแปบโลดดอก บ่ยาก มันอยู่ที่ใจ กะเล่นง่ายปากเบาอยู่ดอกครับ วางโลก็ได้ เปลี่ยนตัวแม่ใส่เพิ่น เอามาเอา เดี๋ยวนี้ใส่ครับ เดี๋ยวนี้เอาออก ก่อนจะเอาออก กะเป็นใส่กับโดโซสายย่อนะครับ แล้วก็เพิ่นฟักไข่อยู่ครับ ตัวแม่ ผมก็เลยเอาอังโลออก มันบ่มีตัวสิเล่นนะครับ บ่มีนกดินสิเล่นล่ะ <laughs> อันว่ามีนกดินเล่น ก็เลยเดี๋ยวเอาเพิ่นออกมาเล่น รถด่วนก็เอาเข้าผสมครับ <laughs> ต่อนกครับ ครับ ต่อนกเขาทำคลิป <laughs> ครับ มันเยอะเนาะ นกเขาเนาะ ครับ อู้ บ่กิน บ่กิน นี่ผมก็สิกินเอาไปทำคลิป ผมทำคลิปต่อ ทำคลิปทำอะไรอ่ะ <laughs> ผมทำคลิป ทำยูทูบ เลยครับ ครับ ใช่ ใช่ ถ้าคนเคยเลี้ยงเคยอะไร คนเคยให้อาหาร เคยเห็นลงแหละ อยู่แถวบ้านเลย ครับ <laughs> ครับ <laughs> ครับ เขาเจ้ามาสวน อัธยาศัยดีครับ คนทางนี้ ผู้ดี ผู้ดีแหละครับ หลาย ผู้เพิ่นบ่ ส่วนมากก็สินิสัยดี อัธยาศัยดีครับ คนทางนี้ มีอยู่เพิ่นเดียวเท่านั้นล่ะ <laughs> เป็นคนขี้อิจฉา เพิ่นนั่น ซ่างเพิ่น <laughs> บล็อกเฟซผมเลยดิ หักจอบส่องดีแท้ๆ <laughs> เขาว่าส่องดีแท้ๆ เด้เพิ่น จักสิบล็อกเฮ็ดหยัง คันสิอยากเบิ่งแล้วก็ได้ ใส่ลูกน้องเพิ่นละ เขามาเบิ่ง <laughs> เอ้า <laughs> ต่อนกครับ <laughs> ครับ เอ้า เอา กะสิ พูดขึ้นพ้นหยังครับ กะ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่น้องคือเก่าแล้วครับ ที่ให้เกียรติเข้ามาชมช่องทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่มาโดยตลอด ครับสำหรับคลิปนี้กะ เจ้านกกับเจ้าอังโล ครับ กะ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่น้องคือเก่าแล้วครับที่ให้เกียรติเข้ามาชมช่องทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่มาโดยตลอดครับสำหรับคลิปนี้กะขอบคุณครับสวัสดีครับ เจ้าอังโลมัน <laughs> เก็บคืนก่อนครับ